สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กระบะแสนนิดๆมาแล้วนะครับ แคปเปิดได้นะครับ ลูกค้าวันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็นำเสนอนะครับ จะนำเสนอรถทุกๆ รายการรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้า วันนี้นะครับเขากับกระบะแคปเปิดได้ในราคาแค่ 138,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้เป็น Ford Ranger ปี 2011 นะครับ แคปเปิดได้เครื่องดีภายในสวยนะครับ ลูกค้า 138,000 บาทคุ้มค่ามากนะครับ กับคันนี้นะครับคอนโซลอะไรต่างๆ ใช้งานได้ทุกอย่างสภาพดี แอร์เย็นฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ ลูกค้า สภาพสวยงามเลยนะครับ กันสาดท้ายมีนะ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าตามสภาพนี้นะ แต่ถามว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ในราคาอยู่ที่ 138,000 บาท กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนให้เรียบร้อยนะครับ โอนให้พร้อมนะครับ ในราคา 138,000 บาท ไม่ต้องโอนมัดจำมา ไม่ต้องโอนจองมา เดี๋ยวเราจะส่งถึงหน้าบ้านแล้วไปเก็บเงินที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ก่อนจะเก็บเงินเราสามารถเอาขึ้นรถสไลด์ให้ลูกค้าไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ กับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับ ด้านลงด้านหน้าด้านท้ายอะไรต่างๆ สภาพเดิมแท้แน่นอนกับคันนี้ Ford Ranger ปี 2011 นะครับคันนี้นะครับ ไฟทงไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ มีตำหนิบ้างไหมครับ สีดำสีดำมีตำหนิบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ลูกค้าไว้ใจได้ สภาพนี้ราคานี้คุ้มค่าแน่นอนกับราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งศูนย์ปรับแต่งไอ้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเราก็จะทำงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้าได้เรียบร้อยเลยนะครับ เริ่มจากฝั่งด้านหน้านะครับ สีสันนะครับ มีรอยเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในราคานี่นะครับ ก็มีรอยสะเก็ดก้อนหินอะไรต่างๆนี่ครับนี่นะครับก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ สีดำนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมโรงงานนะครับ มีสีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ลูกค้าในราคานี้เลย 138,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็ด้านข้างอะไรต่างๆ ก็สภาพของสวยๆงามๆ กระจกนะครับก็เป็นฟอร์ดตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกเดิมกระจกด้านข้างเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ โลโก้เรนเจอร์นะครับยังมียังอะไรต่างๆ มือจับโครเมียม สีสันด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แผงประตูด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้าระบบ safety lock แผงด้านข้างอะไรต่างๆ สภาพสวยงามนะครับคอนโซลนะครับแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวทำอะไรต่างๆ ให้ลูกค้านะครับ ในราคานี้เลย 138,000 บาทนะครับ ลูกค้าราคานี้คุ้มค่ามากโอนให้พร้อมเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดภายในสะอาดจริงแท้แน่นอน ลูกค้าดูสภาพนี้นะครับ ลูกค้าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนต่างๆ สภาพแบบตัวนี้ข้างๆอะไรต่างๆ ดีแน่นอนนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงแท้แน่นอน ก็ราคาคุ้มค่านะครับ ประหยัดด้วยนะครับ เอาไว้ไปไร่ไปนาไปสวนไปในเมืองนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยได้เหมือนกันในราคา 138,000 บาทกับคันนี้ Ford Ranger นะครับ สีด้านข้างก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แม็กไลเนอร์มีมาให้นะครับ ลูกค้าส่วนกันสาดท้ายมีมาเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็จะทำให้ลูกค้า ไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับ ไม่มีหักไม่มีอะไรต่างๆนะครับ ฝาเปิดด้านท้ายโลโก้ Ford มีนะครับ ด้านท้ายสภาพเดิมนะครับ ลูกค้าเปิดท้ายง่ายอะไรต่างๆ สภาพเดิมสวยๆเลยนะครับ ลูกค้านี่เลยนี่นะครับ เป็นนะฮะนี่นะลูกค้านี่รถสวยๆรถจากภาคอีสานเราเองอุดรธานีนะครับ ลูกค้าแผงประตูด้านข้างฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็สภาพนะครับก็สวยงามมีรอยแตกนะของสีนิดนึงนะครับ ลูกค้าล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ Ford Ranger เลยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆ มือจับโครเมียมสวยๆแผงด้านข้างอะไรต่างๆ นี่สภาพเดิมแท้แน่นอนสวย เดี๋ยวฟิล์มนะครับ เราก็จะไปติดให้ใหม่อยู่นะ ฟิล์มมันไม่สวยนะครับ 138,000 บาท เราก็จะทำให้ลูกค้าอยู่นะครับ ห้องเครื่องอะไรต่างๆนะครับ แต่ดังนะครับแอร์เย็นนะครับ ลูกค้าไฟตรงไฟตาระบบกระจกนะครับ ขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ลงนะครับ ขึ้นลงใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ แคปเปิดได้ราคานี้เลยนะครับ 138,000 บาท ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ผมมีไฟแนนซ์รองรับบริการจัดไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็ถามว่าจัดไฟแนนซ์อะไรนะครับ ไฟแนนซ์ขนาดกลางครับไมด้าลิสซิ่งก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ยอดก็ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมเช็คยอดให้นะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ค่างวด 3,000 ได้ไหมได้เหมือนกันครับ ลูกค้าเราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับ แล้วก็สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้า ไฟตาเดิมโรงงานนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยๆเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ ฝาครอบเครื่องมีนะ ลูกค้าฝาครอบเครื่องก็มี แต่เราทำให้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ อะไรต่างๆ ซุ้มอะไรต่างๆ สภาพเดิมนะครับ ห้องเครื่องใสสะอาดเราเปิดฝาครอบให้ดู ฝาครอบตัวนี้มีนะครับ เดี๋ยวใส่ให้แต่เราเปิดผมถ่ายคลิปให้ดูนี่คือว่าเราเปิดฝาครอบว่ามีคราบน้ำมันอะไรต่างๆไหมไม่มีแน่นอนนะครับ ลูกค้า สภาพเครื่องยนต์สีสันสวยงามมากไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมอะไรต่างๆท่ออะไรต่างๆสภาพสีสันสวยงามเลยนะครับลูกค้านี่เลยสภาพสวยๆแบบนี้นะครับใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของโทรหาได้เลย 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับบริการเอาจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับคันนี้เรื่องจริงเรื่องสวยนะครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตลงรถราคาหลักแสนต้นๆก่อนนะครับใครอยากได้รถอะไรต่างๆมีนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับลูกค้าเครื่องดีนะคันนี้เครื่องดีด้วยนะครับลูกค้า บอกได้เลยว่าเครื่องดีจริงครับคันนี้ นี่เลยนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับลูกค้า นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็มีช่างประจำร้านที่มาช่วยงานนะครับนอกจากผมนิพนธ์ออโต้คาร์ที่ว่าดูแลรถให้ลูกค้าแล้วก็จะมีช่างเก่งจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับที่สอนผมมาในการทำดูแลรถเรื่องเครื่องยนต์นะครับต่อไปผมจะทำคลิปให้แก แกจะเข้ามาทำงานด้วยกับผมนะครับก็แกเคยอยู่ศูนย์โตโยต้ามานะครับแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเป็นระดับช่าง สามารถแก้ไขรถได้ระดับประเทศมีหนังสือมีใบประกาศมี อะไรรับรองหมดเลยจากโตโยต้าไว้อยู่นะครับเรามีมาต่อไปนะครับเราก็จะดูแลรถลูกค้าแล้วก็จะถ่ายทำคลิปนะครับต่างๆเกี่ยวกับรถการดูแลรถนะครับว่าเราซื้อรถกับรวมไปแล้วมั่นใจได้เลยนิพนธ์ ทำยังไงแบบไหนรถเป็นอันนี้แบบไหนเราสามารถบอกได้ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าได้ซื้อรถกับเราไม่ใช่แค่นายหน้าและเรื่องราคาเราดูแลรถเหมือนดูแลรถท่านเหมือนรถเรานะครับเราจะดูแลรถให้ท่านเลยนะครับก็เหมือนว่ารถทุกคันนะครับที่ผมขายออกไปเนี่ยเราสามารถดูแลแล้วก็บริการหลังการขายให้ลูกค้าได้เลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับลูกค้า เป็นไง เครื่องดังนิ่มดังดีสวยงาม บอกได้เลยคำเดียวว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับราคานี้ 138,000 บาทนะครับเครื่องสวยเครื่องดีนะลูกค้าบอกได้เลยว่าเครื่องสวยเครื่องดีหน้าตาเดิมๆคานลงคานหน้าเดิมๆหมดเลยเนี่ยนะครับ ราคานี้นะครับลูกค้า 138,000 บาทเอาไปเลยนะครับลูกค้า หนึ่งเก็บงานเก็บรายละเอียดโอนให้พร้อมนะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านได้นะครับ คันนี้นะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับแคปเปิดได้ในราคาอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับลูกค้า 138,000 บาทเองนะครับใครสนใจโทรเข้ามา 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับคลิปนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับเห็นไหมไททันคันนั้นเกียร์ออโต้ใครรออยู่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับใครจะมาดู Mighty X นะผมบอกได้เลยว่านะครับอันนี้ 50,000 บาทนะสีสันไม่สวยนะครับลูกค้าจะเข้ามาดูอ่ะก็ถามว่านะครับสีสันอ่ะไม่สวย 50,000 บาทอย่างเงี้ยนี่นะครับสีสันไม่สวยงามนะตัวนี้อะไรต่างๆเนี่ยหูกระจกเนี่ยผมมีเปลี่ยนให้อยู่นะครับสีสันไม่สวยนะครับเนี่ยสีรอยแตกงาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ด้านทงด้านท้ายนะครับลูกค้าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ 50,000นะครับต่อรองได้นะครับแต่ว่ารับประกันว่าเครื่องดีนะครับหม้อน้ำเดี๋ยวผมไปทำก่อนผมจะเปลี่ยนหม้อน้ำออกตัวใหม่ให้นะครับตัวนี้มันรั่วไฟตามีแตกอย่างเงี้ยนะครับแต่ไฟตาออกอะไรต่างๆออกอยู่นะ 50,000นะครับใครจะเข้ามาดูแต่พวงมาลัยฮัมเมอร์ธรรมดานะครับเบรกดีเครื่องดีนะครับลูกค้าแอร์เย็นใครเนี่ยก็จะมาดูรายละเอียดต่างๆแบบนี้นะ50,000นะครับก็คือต้องถามว่าลูกค้าพอใจก็เข้ามาดูได้นะครับบอกอะไรต่างๆคุณจะมาหารถในราคา 40,000 แบบว่าสภาพพร้อมเลยแบบว่าสีไม่มีตำหนิอะไรต่างๆอ่ะไม่มีครับเฉพาะเครื่องนะสมมติว่าคุณไปซื้อเครื่องนะครับเฉพาะเครื่องก็ 20,000 แล้วนะครับพร้อมเล่มทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย แล้วรถน่ะมันก็ขายตามราคาตามสภาพผมก็ขายอยู่ที่ 50,000 ตามสภาพไม่ได้นะครับก็คือหมายว่าลูกค้ารับได้ก็คือมาซื้อได้เลยนะครับลูกค้าแคปเปิดได้ไอ้แคปเปิดไม่ได้เนี่ยแคปไม่นี่นะครับเนี่ยวางอะไรต่างๆได้คุณจะมาหารถที่แบบว่าสวยๆเลยนะครับกิ๊บเลย เป็นไปไม่ได้นะครับลูกค้ารถราคา 4-5 หมื่นก็ถามว่าประมาณนี้นะครับ 50,000 ก็อยู่ประมาณนี้ถ้าแสนอ่ะมันก็จะสวยแบบนั้นนะครับก็ 4-5 หมื่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับลูกค้า อันนี้เอาไว้ขนยางพาราขนขี้ยางพาราขนหญ้าอะไรให้วัวคือคุณไม่ต้องเอารถใหม่คุณเอาแบบนี้ไป 4-5 หมื่น คุณใช้ได้อีก10 ปีก็ได้คุณก็ไม่ตอบอันนี้ภาษีขาดเกิน3 ปีลูกค้าก็จะเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับส่วนคันนี้เกียร์ออโต้ผมให้ดูช่วงล่างก่อน นี่คือรถเกียร์ออโต้ผมกำลังล้างทำความสะอาดนะครับนี่คือเราก็ล้างทำความสะอาดแบบนี้เลยอันนี้มิตซูบิชิไททันนะครับเกียร์ออโต้ใครสนใจก็รอติดตามได้นะครับ 198,000 บาทเองนะครับลูกค้าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ดูห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบซึมอะไรต่างๆนะครับดูนะครับเนี่ยคือเราดูนะฮะลูกค้านี่เลยสวยๆเลยเนี่ยคัดทรงคัดสี ต่างๆลูกมงลูกหมากอันนี้เป็นไททันเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าคันนี้เป็นมิตซูบิชิไททันเกียร์ออโต้ราคานะครับก็อยู่ที่แสนกว่าบาทเองเหมือนกันนะครับไม่ถึง 200,000 นะ นี่เลยนะครับลูกค้านี่นะสภาพด้านตรงด้านท้ายอะไรต่างๆสภาพเดิมแท้แน่นอนกับมิตซูบิชิไททันเกียร์ออโต้ใครรออยู่รอได้เลยนะครับรถคอกก็ยังมีให้ลูกค้าได้เลือกเดี๋ยวเราเปิดหน้าร้านอีกสักคอยหน่อยนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตใครสนใจคันนี้นะครับฟอร์ดคันนี้ราคาก็อยู่ที่ 138,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนให้เรียบร้อยนะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านใครสนใจก็โทรเข้ามาลองปรึกษาเข้ามา 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับอันนี้จอดหน้าเชิดเลยนะครับไม่ได้โหลดหลังนะไม่ได้โหลดไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ว่า เราจอดบนเนินนะครับ <laughs> ก็เลยอันนั้นเอาแบบหน้าเชิดให้ดูสักหน่อยนะครับ ก็ลูกค้าเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรหาได้เลย 098-598-4026 บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้ 138,000 บาทนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ใครสนใจใครอยากได้โทรเข้ามา 098-598-4026 นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ลูกค้า ราคานี้เลยนะครับ 138,000 บาท กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ